ว่าเช็คยังไงนะครับ ครูจะแชร์หน้าจอด้วยนะ อ่าเห็นหน้าจอครูไหมครับตอนนี้
เห็นค่ะ
อ่านะวิธีการนะครับเดี๋ยวครูจะ เช็คชื่อนะครับนะคนที่มาแล้วนะครับ อ่านี่คือคนที่มาแล้วนะครับ มีจิรวัฒน์ดวงกมลนงนภัสนุจรีพานุวัฒน์อาทิยานะ เนี่ยคนที่มาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะยอมรับคนที่มาทีหลังก่อน อ่านี่คนที่มาแล้วนะนะครับ เพราะใครที่ชื่อ สรรพนามมันดูไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย Redmi True เนี่ยอะไรไม่รู้นะ
เกลืองพอผมกูครับ เกลืองพอผม
อ่า อ่านะครับต้องตั้งให้ตั้งให้มันสื่อด้วยนะเวลาครูจะเช็คชื่อครูจะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ อันนี้สมมติว่าครูเช็คชื่อเก้าโมงยี่สิบหกนะครับ ทีนี้ผ่านไปสักห้านาทีครูอาจจะเช็คชื่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเช็คชื่อใหม่ อ่าทีนี้ถ้าเกิดคนยังอยู่นะครับ มันก็จะเห็นเนี่ยนะนี่อย่างนี้จิรัตน์เนี่ยเข้ามาที่หลังนะครับเห็นไหมฮะ เข้ามาที่หลังนะครับนี่คนนี้เข้ามาก่อนก็จะมีเวลาเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เพราะเดี๋ยวรอนะรอเพื่อนๆอีกสักนิดนึงเผื่อจะเข้ามาอีกนะครับ ครูสมปองมาเยี่ยมห้องเรานะครับครูสมปองมาเยี่ยมตอนนี้ม สามทับสองนะครับ เรียบร้อยนะเหลือไม่กี่คนแล้ว ตอนนี้อ่านไลน์มากี่คนแล้วครับไลน์เนี่ยอ่านแค่สิบเอ็ดคนนะทำไมเข้ามาไม่ถึงเนี่ย อ่าอัดอัดคลิปเลยไม่เป็นไร อ่า อ่าฟรีสไตล์ อ่านะครับครูปองมาเยี่ยมนะครับ อ่าตอนนี้มีกี่คนแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนนะครับเปิดไลน์สิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวสแกนใหม่ดูอีกที อ่าสแกนครั้งที่สามนะครับก็ยังไม่มีการมาเพิ่มนะ นะ นะครับ จะมาเพิ่มอีกไหมเนี่ย ทำไมมาเพิ่มแล้วครูจะเริ่มเลยนะ อ่านะครับอ่าเราเข้าห้องแล้วยังครับ เข้าห้องในฐานะนักเรียนนะครับเข้ายัง อ่าเดี๋ยวครูจะ เข้าห้องในฐานะนักเรียนนะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหน้าต่างเยอะอยู่นะครับปิดแต่ก่อน นักเรียนนะครับเข้าห้องนี้นะฮะ ถ้าเข้าในฐานะนักเรียนนะครับจะเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ ตุงตุงมีใครจะเข้ามาอีกอยอมรับ ถ้าเข้ามาในฐานะนักเรียนนะครับ นั่นจะเข้ามา เนี่ยนะ มันมีหลายหน้าต่างนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นะ อันนี้เป็นของ ออกการเขียนโปรแกรมครับเมื่อกี้นะครูจะแจ้งลิงก์ผิดนะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับแจ้งแจ้งลิงก์ใหม่ มันเป็นการออกแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้นะครูจะแจ้งลิงก์ไปไม่ถูกนะครับเป็นการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานนะไม่ไม่ถูกต้องการออกแบบและเทคโนโลยีอ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะขออภัยนะแจ้งใหม่ แจ้งลิงก์ใหม่นะครับแจ้งลิงก์การเข้าห้อง นี่นะครับ เดี๋ยวครูจะเข้าห้องใหม่นะครับ อ่านะครับ เนี่ยเข้ามาถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ครูจะตามงานนะครับว่าเราได้ทำกิจกรรมไปถึงไหนแล้วนะครับนะ อย่างเช่นกิจกรรมนี้นะครับ นะ การระบุปัญหานะครับ กิจกรรมก็ จะบอกชื่อกิจกรรมนะครับแล้วก็มีคำแนะนำนะว่าให้เราศึกษาคลิปศึกษาจากเว็บไซต์แล้วก็ไปทำตามแบบฝึกนะครับ จุดประสงค์ก็คือ ให้เรามีความรู้นะครับก็คือไปดู คลิปก่อนนะครับไปดู จากเว็บไซต์แล้วก็มาตอบปัญหานะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราอาจจะเรียนแบบถอยหลังก็ได้นะครับก็คือไปดูว่าเขาถามอะไรก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่เรารู้ว่าเป้าหมายในการดูคลิปนั้นเราดูเพื่ออะไรนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาจะถามเรานะครับ แนวคิดแบบ lean นะครับ แล้วก็ ให้เรา มาทำกิจกรรมนะครับมาวิเคราะห์ปัญหานะครับนี่คือเป้าหมายที่เขาจะให้ เรารู้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปดูคลิปเนี่ย เราก็ต้องดูอย่างมีเป้าหมายครับอ่าเช่น ไอ้แนวคิดแบบ lean มันหมายถึงอะไรนะครับ อ่าทีนี้นอกจากครูจะกำหนดไว้ตรงนี้แล้วนะครับเว็บไซต์ตรงนี้แล้วเนี่ย ขณะที่เรามาทำกิจกรรมบางครั้งเราอาจจะลืมนะครับเราอาจจะมาทบทวนดูคลิปตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ใครที่ทำแล้วนะครับ ครูก็สามารถจะเข้ามาติดตามได้นะครับ ในฐานะ ผู้สอนนะครับ ซึ่งครูก็อาจจะเข้ามาดูได้ตรงนี้นะครับ ว่าเราทำไปถึงแค่ไหนแล้วนะครับ เข้ามาในหน้าต่างของผู้สอน อันนี้หน้าต่างของนักเรียนนะครับเดี๋ยวครูเข้ามาในหน้าต่างผู้สอน เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันหน้าต่างผู้สอนหน้าต่างผู้เรียนแป๊บหนึ่ง นะครับครูเข้ามาเช็คนะครับ เนี่ยตอบกลับแค่สี่คนเองนะครับนี่แสดงว่ามีคนทำแค่สี่คนนะครับแค่นี้เอง นะครับที่เหลือเนี่ยไม่ได้ทำมันไม่มีคะแนนนี่คือสิ่งที่ ครูเป็นห่วงกังวลแล้วก็ผอ.ก็กังวลนะครับเพราะฉะนั้นเลยให้ครูมาติดตามงานนะครับว่าที่เราไม่ทำกิจกรรมเนี่ยเพราะเกิดจากอะไรนะครับ นะ เพราะฉะนั้น ก็ลองเสนอปัญหามาดิครับว่าเพราะอะไรนะครับที่ไม่ได้เข้าไปทำกิจกรรมนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ เดือนกันยานี่สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วสามสิบกันยาเนี่ยปกติถ้าเรียนตามปกติก็จะตัดสินผลการเรียนกันแล้วนะครับที่ยังเวลาอีกไม่กี่วันนะ เพราะคะแนนเราไม่มีนะครับเราก็ติดศูนย์อีกนะอาทิยาครับเป็นไงครับ มีปัญหาอะไรครับตรงไหนไม่เข้าใจหรือให้ครูแนะนำยังไง นะครับ อ้าวรายงานปัญหามาหน่อยครับครูจะได้รู้นะครับ ตอนนี้ครูบันทึกวิดีโอด้วยนะบันทึกวิดีโอนี้นี้ไว้ด้วยเพื่อรายงานผู้บริหารนะครับ อ้าว คนที่เข้ามาใหม่ครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับ ดวงกมลอ้าวเปิดไมค์หน่อยครับมีปัญหาอะไรครับทำไมไม่เข้าไปทำครับ อยู่ไหมครับตอนนี้ ตอนนี้เข้ามาสิบสองคนนะครับ อาทิยาภานุวัฒน์ อ่าทีนี้นะครับถ้าไม่มีคำถามนะเดี๋ยวครูแนะนำการเรียนต่อนะครับ อ่าตอนนี้กิจกรรมหลังจากที่เราสอบกลางภาคมาแล้วนะครับ มีอยู่สามกิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไป ทำให้ครบนะครับ ทำให้ครบทั้งสามกิจกรรมนี้นะโอเคครูจะยังไม่ให้ กิจกรรมเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้ให้แล้วเสร็จนะครับ นะดูจากกิจกรรมนี้นะครับ ทำอย่างไร อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ให้ไปศึกษาไปความรู้นะครับ แนวคิดแล้วก็มาตอบนะ ต่อไป กิจกรรม สองจุดสี่ อันนี้ อ่าก็เหมือนกันนะครับก็ไปดูไปดูคลิปนะครับแล้วก็มาตอบนะครับแบบฝึกหัด ทีนี้ก่อนจะดูเราอาจจะมาดูแบบฝึกหัดก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะดูว่าเออเขาจะถามอะไรนะครับนะมาดูก่อนอ๋อ เขาจะถามอะไร นะให้นักเรียนออกแบบแนวคิดนะครับในการแก้ปัญหาด้วยด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปหรือเขียนลงในสมุดนะครับแล้วก็ถ่ายภาพมานะออกแบบแนวคิดอย่างไรนักเรียนต้องไปดูนะครับไปดูก่อนไม่งั้นแล้วนักเรียนจะทำไม่ได้นะ ตัวอย่างนะครับเนี่ย ตัวอย่างแนวคิดนะครับเช่น การทอดไข่ไข่เจียวอ่าเดี๋ยวใครเข้ามานะครับครูจะยอมรับก่อน นะครับ เนี่ย นี่คือครูให้ตัวอย่างมาด้วยนะครับเพราะนักเรียนต้องไปดูคลิปให้จบนะครับพอที่พอดูคลิปจบแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะทำกิจกรรมนี้ได้นะครับ นะก็ถ่ายเป็นรูปมานะส่งมาตามฟอร์มนี้แหละนะครับเมื่อส่งมาครูก็ สามารถที่จะตรวจให้ได้นะครับตอนนี้แต่ยังไม่มีคนทำเลยนะครับ อาจจะไม่เข้าใจหรืออะไรก็ไม่ทราบนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ครับหลังจากครูไลฟ์สดแล้วนะครับให้เรารีบเข้าไปทำนะครับ กิจกรรมทั้งหมดในรายวิชานี้นะครับตอนนี้มีอยู่สามกิจกรรมนะ แล้วกลางภาคนะกลางภาคเนี่ยไม่ทราบว่าเราได้เข้าไปสอบครบไปยังนะครับ กลางภาคนะ กลางภาคเนี่ยกูเข้าไปเช็คให้ดู นะครับนี่คือข้อสอบ กลางภาคยี่สิบคะแนนนะครับ ใครยังไม่เข้าสอบนะครับก็ไปดำเนินการสอบเสียนะครับรู้สึกว่ายังสอบไม่ครบนะครับ เดี๋ยวใครเข้ามาใหม่จะเช็คชื่อให้อีกสักครั้งหนึ่ง นะครับ อ่านะครับเข้ามาเพิ่มนิชาทิพยานวลละอองนะครับ อ่าเนี่ยได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเข้ามานะครับ นี่เพิ่งเข้ามานะตอนต่อไปก็จะเช็คชื่อแบบนี้นะครับในทุกครั้งที่มีการเรียนการสอนนะ เช็คชื่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครูก็จะตามงานนะครับว่าใครยังส่งหรือไม่ส่งนะครับ เอาทีนี้ให้ถามหนึ่งคำถามครับครูให้หนึ่งคะแนนนะครับใครถามปัญหาอะไรก็ได้ครับ หนึ่งคำถามให้คะแนน เอาเริ่มจากอาทิยาครับ อาทิยาเปิดไมค์ด้วย เอาหนึ่งคำถาม
ค่ะ
ถามมา มีอะไรบ้างครับ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมถึงไม่ทำทำไมมันมีปัญหาอะไรครับทำไมถึงไม่ได้ไม่ได้ทำให้ให้ครบนะครับกิจกรรมที่ครูให้ไป
หนูดูคลิปกันสิบรอบแล้วค่ะหนูไม่เข้าใจ
ส่ง หนูไม่เข้าใจ
ใช่
ถือก็ต้องไปตอบคำถามนะครับคำถามเนี่ยก็จะก็จะถามอะไรนะครับก็ดูจากคลิป นะครับ คำตอบ มันอยู่ในคลิปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปไปเปิดดูนะครับอย่างเนี้ยครูบอกว่าให้นักเรียนไปเปิดไปเปิดดูกิจกรรมก่อน นะครับว่าเขาให้ทำอะไรนะ เนี่ยอย่างเช่น
ครูคะ
กิจกรรมนี้
ดูคลิปเป็น รอบแล้วหนูยังไม่เข้าใจทีอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
หนูดูคลิปเป็นสิบรอบแล้วหนูไม่เข้าใจทีอ่ะ
ฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจ
ใช่หนูดูกันเป็นสิบรอบแล้ว
อ่า อ่าดูนะ ดูนะครับ นะอย่างอย่างเรื่องนี้นะครับนะก็บอกว่าให้นักเรียนออกแบบแนวคิดในการแก้ปัญหานะครับ ทีนี้เราก็ไปดูไปไปดูคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะเปิดคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ แค่สี่นาทีเองนะ อ่าเดี๋ยวครูจะเลื่อนไตเติ้ลไป อ่า เทคโนโลยีการแก้ปัญหานะครับ อ่าฟังนิดนะครับ อ่านี่ครับนะเดี๋ยวกูจะเลื่อนเลื่อนไปนะ อ่านะครับทีนี้ ดูนะครับ อ่าบางคนอาจจะเออดูคลิปแล้วมันไม่ค่อยโอเคนะครับ อ่ามันมีเนื้อหาอยู่ก่อนหน้านี้ซึ่งมันจะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันมานะครับ เดี๋ยวนะ เนื้อหาที่ต่อเนื่องกันมานะครับ เมื่อกี้ก็พูดถึงแนวคิดแบบลีนนะฮะแบบลีน ก่อนหน้านี้ เราศึกษาสภาพปัญหานะครับ สภาพปัญหาครูให้ไปศึกษาเรื่องไก่ย่างนะครับปัญหาของไก่ย่าง ทีนี้ในการศึกษาปัญหาเนี่ยเขาบอกว่าให้นำแนวคิดแบบลีนเนี่ยไปศึกษาว่ามันมีปัญหาหรือไม่นะครับก็คือเอา แนวคิดเนี้ยเป็นตัวตั้งนะครับซึ่งมันมีอยู่แปดประการนะครับ นักเรียนเข้าใจหรือไม่ครับ คือเราจะเปรียบเทียบอะไรว่ามีปัญหาหรือไม่เนี่ยก็เราก็ต้องมีตัวตัวเปรียบเทียบนะครับ ตัวเปรียบเทียบนี่ก็เรียกแนวคิดแบบลีนนะเช่น เนี่ย มันเคลื่อนไหวมากเกินไปหรือไม่ขั้นตอนเยอะหรือไม่งานที่ต้องแก้ไขมีหรือไม่นะครับสินค้าคงคลังเยอะเกินไปหรือไม่ ผลิตเกินไปหรือไม่นะมีการรอคอยหรือไม่นะครับย้ายบ่อยหรือไม่ ความคิดสร้างสรรค์ ที่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์เช่น แม่ค้าขายเหนียวไก่นะครับมีปัญหาหรือไม่ นะ เช่นมาดูว่ามันเดินเอื้อมหันเนี่ยหมายถึงว่ามันโมชั่นมันมีการเคลื่อนไหวหรือไม่ มันมีการที่ต้องเดินไปเดินมาหรือไม่นะครับ นะครับเช่นปิ้งไก่ไว้หลังบ้านนะ ใครเข้ามาใหม่อ่า ปิ้งไก่ไว้หลังบ้านนะครับเสร็จแล้วร้านอยู่หน้าบ้านต้องเดินไปเดินมาแสดงว่าเนี่ยมันมี motion มีเคลื่อนไหวมากเกินไปหรือการขั้นตอนมากเกินไป นะครับขั้นตอนมันเยอะแยะยุบยับหรือไม่นะครับทำให้มีปัญหา หรือมีอะไรที่มันมีปัญหาหรือไม่ไก่มันไหม้ไก่มันไม่สุกหรืออะไรหรือไม่นะมาเปรียบเทียบ เราผลิตไว้เกินหรือไม่เช่นเราซื้อวัตถุดิบมาสต็อกไว้เกินหรือไม่นะครับ หรือผลิตเยอะเกินไปหรือไม่นะแต่ว่าขายไม่หมดนะครับ มีการย้ายบ่อยหรือไม่มีความคิดสร้างสรรค์หรือไม่นะครับไก่นี่มีการนำสมุนไพรมาใช้มีการโฆษณาอะไรทำให้มันแปลกๆหรือไม่นะครับมีการหีบห่อที่มันจูงใจหรือไม่ หรือเวลาคนมาซื้อมันมีการคอยนานหรือไม่นะ เนี่ยก็เรียกว่าแนวคิดแบบลีนนะครับเพื่อนำไปแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตาม นำแนวคิดแบบลีนเนี่ยไปจับนะครับจับทีละข้อนะ ถ้า มันไม่มันไม่เป็นไปตามแนวคิดนี้ถือว่ามันมีปัญหานะครับเช่นขั้นตอนมันเยอะแสดงว่ามีปัญหานะหรืองานมันต้องแก้ไขแสดงว่ามีปัญหานะครับนี่ก็คือแนวคิดแบบ แบบลีนนะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำกิจกรรมต่อเนื่องมานะทางไม่งั้นแล้วนักเรียนจะไม่เข้าใจนะครับ ต้องทำต่อเนื่องมาตั้งแต่กิจกรรมนี้นี้นี้มันจะต่อเนื่องกันนะครับเพราะนักเรียนต้องเริ่มตรงนี้ก่อนนะ นะเริ่มที่กิจกรรมนี้ก่อนนะครับถึงจะทำได้นะ นะครับการระบุปัญหานะ นะอย่างเช่นเขาถาม อะไรครับเราก็เข้าไปดูนะครับ การระบุปัญหา แล้วคิดแบบลีนหมายถึงอะไรนะครับเมื่อกี้คำตอบมันมีอยู่แล้วนะครับเนี่ยนั่นก็ไปตอบเลย ใช่ไหมครับเนี่ยไปดูตรงนี้ก็ได้แนวคิดแบบลีนนี่นะฮะ นี่ครับเอาไปตอบเลยครับ แล้วเราจะไม่เข้าใจยังไงครับแล้วก็เราก็ดูคลิปไปด้วย นะ แล้วก็เอาไปตอบได้นะครับ ต่อไปก็ถามว่า สมมุติว่านักเรียนนะมอบหมายนะครับแก้ปัญหาเกี่ยวกับการขายไก่ย่างของร้านแห่งหนึ่งนะครับขาดทุน เพราะนักเรียนต้องกำหนดประเด็นสัมภาษณ์อะไรบ้างครับ ในการสัมภาษณ์นักเรียนก็ต้องไปเป็นนะครับเอาแนวคิดแบบลีนอะไรเป็นตัวตั้งนะครับ หนึ่งขั้นตอนการทำไก่ย่างมันเยอะแยะไหมใช่ไหมครับ ไก่ย่างมีอะไรที่ต้องแก้ไขไหมมันไหม้หรือเปล่ามัน สุกไม่ทั่วหรือเปล่านะครับหรือรสชาติมันไม่ดีหรือเปล่า นะหรือชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือเปล่านะ มีการผลิตเกินมากเกินไปหรือไม่นะครับมากกว่าจำนวนผู้บริโภคนะมีการรอคอยไหมเราก็มาซื้อเนี่ยคอยนานเกินไปหรือเปล่านะ มีความคิดสร้างสรรค์ไหมในการทำไก่ย่างให้มันแปลกๆทำไมจูงใจ ให้คนมาซื้อเยอะหรือตั้งราคามันได้สูงแต่คนก็ก็ยอมรับได้ครับเพราะว่ามันแปลกใหม่นะครับ มีการเคลื่อนไหวมากเกินไปหรือไม่นะครับในขั้นตอนของการทำงานนะ มีสินค้าคงคลังมีซื้อวัสดุมาสต็อกไว้เยอะไหมนะครับเอาเหล่านี้นะครับ แปดขั้นตอนไปจับแต่มันอาจจะไม่ครบก็ได้ครับอาจจะมีแค่สามสี่ข้อก็ได้เพราะนักเรียนเอาเนี้ย ไปตั้งคำถาม นะครับ ทีนี้อาทิยาเป็นไงเก็ตได้ยังครับในการที่จะทำทำแบบฝึกหัดนะครับ เข้าใจยัง
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจอีกก็มาเรียนที่โรงเรียนตั้งนั้นนะเอออธิบายแจ่มแจ้งเลยนะครับ
ไม่
เอาให้หนึ่งคะแนนนะ
คลาน
อ่าให้หนึ่งคะแนนนะครับสำหรับถาม ต่อไป ดวงกมลยังอยู่ไหม ดวงกมลครับเปิดไมค์นะครับถามหน่อยครับ ยังอยู่หรือเปล่าครับ อ่าหลับไปแล้วนิชาครับ นิชาชูเกน นะครับ มีคำถามไหม ไม่มีเงียบอ่าเดี๋ยวเช็คใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครยังอยู่หรือเปล่านะครับ
ดวงกมลอยู่ค่ะครู
นะ อ่า นี่เช็คแล้วนะครับ นี่มีบางคนหายไปเนี่ยนี่จีรวัฒน์นี่หายไปพักหนึ่งนะครับแล้วก็มาใหม่นี่นี่ครูจะดูนะครับวันนี้เวลาเรียนก็ให้คะแนนด้วยนะครับ ใครถามก็ให้คะแนนด้วยนะเพื่อจะได้แก้ปัญหานะครับเรามีปัญหาอะไรก็ จะได้แก้ไขนะครับ เอาเมื่อกี้ ดวงกมล มีปัญหาไหม นิชา นุจรี นะครับ มีปัญหาเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
ถ้าไม่นะครับเเวลาที่เหลือนะครับให้นักเรียนไปทำกิจกรรมนะให้เริ่มกิจกรรมตามลำดับนะครับนักเรียนครับมันจะไปตามสเต็ปนะเพราะถ้านักเรียนข้ามเนี่ยนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ ไปทำกิจกรรมนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเวลาทำกิจกรรมเนี่ย นะครับมันจะขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วให้เราให้เราคลิกส่งด้วยนะ นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างของครูนะครับเนี่ยมอบหมายแล้วสมบัติมอบหมายแล้ว นะครับ อันนี้ อันนี้มาในนามครูนะ ถ้าเกิดครูเข้ามาในนามนักเรียนนะครับ เข้ามาในนามนักเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เข้ามาในนามนักเรียนนะครับ นะถ้าครูเข้ามาในนามนักเรียนนะครับเนี่ยครูเข้าไปนะนี่นี่จะมาครูเป็นนักเรียนนะครับ ครูเข้าไปดูคลิปเข้าไปนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กลับมา บอกว่าทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ว่าทำเสร็จแล้วนะถือว่าส่งแล้วนะครับ อพอเข้าไปทำแบบฝึกแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็กลับมาทำหน้านี้อีกนะ เนี่ย ถือว่าไปทำแบบฝึกแล้วตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยไปตอบคำถามเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งแล้วนะ แล้วก็กลับมาติ๊กตรงนี้นะครับว่าทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้ ในฐานะของครูนะครับ ครูก็จะเข้ามาดูหน้านี้นะครับดูที่คำสั่งดูงานนักเรียน ตรงเนี้ยมันจะขึ้นว่าส่งแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นายสมบัติส่งแล้วนะฮะ เอาละพอส่งแล้วปุ๊บครูก็เข้าไปตรวจเข้าไปให้คะแนนได้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนคลิก ส่งนะครับ หรืออยากจะแก้ไขครับ ยกเลิกการส่งนะครับแล้วก็มาแก้ไขงานใหม่ก็ได้นะครับถ้าครูเปิดโอกาสให้แก้นะ แต่นี้ก็ส่งไปแล้วนะครับไม่ได้แนบงานไปด้วยนะครับเพราะว่างานที่ทำก็คือตรงนี้นะครับมันเข้าไปในฟอร์มเลยนะครับ อ่านะครับ คิดว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับ อ่าครูก็ได้อัดคลิปด้วยนะ คลิปนี้ ก็เพื่อให้คนที่ไม่เข้ามานะครับอาจจะได้มาดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ครูต้องรายงานนะครับให้กับผู้บริหารทราบด้วยว่า ในการจัดการสอนใน ระบบออนไลน์หรือ on demand นะครับมันมีปัญหาอะไรหรือไม่ ซึ่ง การสอนแบบ ไลฟ์สดจริงๆครับมันก็เหมาะกับบางวิชานะครับเช่นคณิตวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งต้องอธิบายตรงนั้นมีการถามโต้ตอบกันแต่วิชานี้มันเป็นวิชาที่ต้องศึกษาจากใบความรู้องค์ความรู้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีสื่อหลากหลาย สื่อมัลติมีเดียที่เป็นคลิปหรือสื่อที่เป็นเว็บไซต์นะครับ แต่เมื่อนักเรียนไปศึกษาแล้วนักเรียนต้องทำกิจกรรมได้นะครับโดยการตอบคำถามได้นั่นแสดงว่านักเรียนมีความรู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเข้าใจในการเรียน ในแต่ละวิชาด้วยนะครับบริบทมันต่างกันนะครับ ก่อนหน้านี้ครูก็แจ้งลิงก์ไปนะครับคิดว่าเราจะเข้าไปทำได้นะครับส่วนใหญ่ก็เข้าไปทำบ้างไม่ทำบ้างนั่นแสดงว่าเราอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครูอธิบายได้นะแต่ถ้าเกิดไม่รับผิดชอบเนี่ยเราต้องรับผิดชอบเองนะครับเพราะถัดจากนี้ไปนะครับครูยังไม่ให้คะแนนเพิ่มยังยังไม่ให้เพิ่มนะสัปดาห์นี้ ก็ให้ไปทำกิจกรรม ทั้งหมดนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสามกิจกรรมนะ ให้ไล่กิจกรรม สองจุดสอง สองจุดสาม และ สองจุดสี่ ตามลำดับนะครับถ้าข้ามขั้นเนี่ยเราจะไม่เข้าใจนะครับ และอย่าลืมเมื่อทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้ส่งด้วยนะครับ อันจะข้อมูลมันจะมาปรากฏที่ครูนะครับสามารถจะจะมองเห็นได้นะครับ นะ นะครับงานอะไรที่เราส่งแล้วนะครับครูก็สามารถจะเข้าไปตรวจสอบดูได้ นะนี่คนที่เข้าห้องมานะครับเนี่ย นะครับอันนี้คนที่เคยโต้ตอบกับครูนะครับเนี่ยนะก็มีหลักฐานทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียน เข้ามาบ่อยๆนะครับใครที่เข้ามานะครับมันจะมีหลักฐานอยู่นะครับว่าใครเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็การเช็คชื่อ นะ ตรงนี้นะก่อนจะจบเอาเช็คชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเป็นช่วงๆ นะครับ ตอนนี้สุภานันท์นะได้สามสิบสามนะนี่คือคะแนนที่ครูจะให้นะครับใครที่ครบร้อยนี่ให้คะแนนเต็มเลยนะครับใครที่ไม่ครบก็ให้คะแนนตามสัดส่วนนะครับ ครั้งหน้านะครับ ก็ให้เข้าตรงเวลานะ มีคำถามอีกไหมครับ มีไหม ที่ยานุจรีครับนุจรีเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงเลย อ่ามีไหมครับนุจรี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มีปัญหาต้องไปทำกิจกรรมนะ เดี๋ยวครูจะตามนะครับจะตามนะเดี๋ยวจะโชว์ข้อมูลปัจจุบันให้ว่าใครส่งหรือไม่ส่งนะครับ ซึ่ง เทอมนี้นะครับ คิดว่ากิจกรรมเนี่ยจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับก็คือตามเนื้อหาแต่ที่มอบหมายไปแล้วนะครับต้องทำให้ครบนะครับ อย่างน้อยๆชิ้นหนึ่งก็มีคะแนนสิบคะแนนนะครับบางชิ้นก็มากบางชิ้นก็น้อยนะครับ บางชิ้นก็เป็นแบบทดสอบบางชิ้นก็เป็นแบบกิจกรรมนะครับให้เราตอบนะครับบางชิ้นก็ให้เราทำในสมุดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปมานะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปโพสต์ไว้ในไลน์กลุ่มนะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่โพสต์ไม่ไม่ได้ถามไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถือว่าเราไม่มีปัญหานะครับ แต่เราไม่รับผิดชอบเองนะครับนะเราต้องรับผิดชอบนะม สาม แล้ว นะครับ โอเคครับวันนี้เจอกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันครั้งต่อไปนะครับ ยุติการประชุมนะครับยุติการนำเสนอยุติการ บันทึกข้อมูลนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ